สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นรายการใหม่ของเรานะคะในช่อง YouTube ของ RINWAY นั่นเองนะคะ ก็คือรายการอิลูกคุณหนู จุดเริ่มต้นของรายการนี้มันเกิดจากการที่เราแว้นมอเตอร์ไซค์อันเก่าห้างบรมห้างอายุประมาณสิบปีนะคะ ขี่ไปเอาสัญญาที่ เป็นสัญญาทางธุรกิจ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่ามีคนเคยบอกว่า พ่อปล่อยให้ลูกขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดได้ยังไงอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งเรานึกย้อนไปแล้วก็เออว่ะ ทำไมวะแล้วเราก็นึกถึงความดีของพ่อขึ้นมาเฉยๆซะอย่างนั้น เรื่องมันมีอยู่ว่า ตัวฉันเนี่ยเกิดมาพร้อมกับครอบครัวที่ยากจนนะคะ ตอนที่ ในเวลานั้นนะก็คือสามสิบปีที่แล้ว คุณพ่อของฉันนั้นก็ถือว่าได้ดีได้ดิบได้ดีเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ แล้วจากนั้นแกก็เป็นเจ้าคนนายคนมาตลอดนะ แต่แกเลี้ยงลูกแบบว่ายาจก <laughs> ซึ่งฉันมองกลับไปฉันก็ตลกว่า ทำไมชีวิตฉันยาจกขนาดนี้วะ เดี๋ยวดูกันนะ ประมาณว่า ตอนนั้นน่ะเพื่อนจะได้ตังค์ไปโรงเรียนประมาณแบบห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ใครได้ไปสิบบาทนี่คือปกติ เออใครได้ไปแบบว่ายี่สิบนี่คือแบบรวย <laughs> ฉันได้ไปสามบาทเธอ ฉันก็ว่า ความคิดเราในตอนนั้นน่ะ คือ ไม่ได้คิดว่ามันลำบาก แล้วบางบางวันนะฉันก็เอาของในสวนฉันอะ พวกเอ่อฝรั่ง หรือแม่แม่ก็ทำมะยมมะยมเชื่อมหรือว่าจะเป็นเอ่อ ขนมวุ้นขนมชั้นลูกชิ้น something เอาใส่ตะกร้าให้ฉันไปขายซึ่งเป็นตะกร้าสานที่ ไม่แน่ใจตอนนั้นว่าปู่หรือว่าตาเนี่ยเป็นคนทำ คุณตาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า feel แบบรักธรรมชาติอยู่ในป่าสานเข่งสานตะกร้าไปอะไรเงี้ย คุณปู่ก็จะเป็นแบบ feel แบบช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ทำชิงช้าทำโต๊ะทำเก้าอี้อะไรเงี้ย ฉันก็ไม่แน่ใจว่าใครทำให้ฉันนะตอนนั้น ฉันก็กระเตงไปขายเกือบทุกวันนะแล้วก็ตังเหลือก็เอาตังมาให้แม่ คือไม่ได้ใช้นะขายของคือส่วนขายของตังกินคือมีแค่สามบาทก็คือต้องกินแค่สามบาทจ้ะ <laughs> ก็เลยว่าเออ นึกย้อนไปชีวิตมันก็ลำบากจริงเนาะแต่ว่าตอนนู้นเราไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบาก แปลกมาก อืมมาจนมาถึงตอน มหาลัย คือป๊าป๊าเนี่ยเป็นคนที่แบบ เขามีตังค์แต่เขาขี้เหนียว แต่เขา เขาก็ไม่ได้ห้ามเวลาเราอยากได้อะไร เข้าใจปะ อธิบายไม่ถูกอะต้องให้ feel มันมา เดี๋ยวว่า feel มาแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง <laughs> เป็น feel แบบ คนอื่นมองมองมองเข้ามาจะมองอีกอย่างหนึ่งแล้วเรา เราไม่ได้รู้สึก ว่าเราต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดนั้นอะไรทำนองเนี้ยเออเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันหลังวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจุ๊บจุ๊บ